โอเคครับ มาเจอกันบทที่สองนะครับ ในการทำรูบิกให้เต็มหน้าทั้งหกนะครับ ตอนนี้เราได้ขาวล้อมขาวแล้วนะครับ เราจะทำสีขาวให้เต็มนะครับ และแถวที่หนึ่งก็ต้องเต็มทุกสีเหมือนกันนะครับ โดยใช้สูตร เดี๋ยวผมจะขึ้นสูตรให้ตามที่นี่ครับ อ่า สมมุติว่าสีขาวนะครับ อยู่ข้างล่าง เราจับอย่างนี้นะครับ ให้สีขาวอยู่ข้างล่าง อ่า สีขาว ตัวที่อยู่ชั้นที่สามนะครับ นับจากไหนนะครับ หนึ่ง ชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองนะครับ ชั้นที่สาม ขาวชั้นที่สาม ตัวนี้นะครับ ถ้าอยู่แบบนี้ เราดูว่าสีขาวตัวนี้ครับ อยู่คู่กับสีอะไร ตัวนี้สีขาวอยู่คู่กับสีน้ำเงินนะครับ ให้เราบิดไปหาตัวสีที่อยู่ตรงกลางนะครับ สีที่อยู่ตรงกลางนะครับ ที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้สีแดงนะครับ ไม่ใช่ ตัวนี้ อ่า น้ำเงินอยู่ตรงนี้ แต่ว่าสีขาวตัวนี้มาอยู่ฝั่งนี้ไม่ได้นะครับ ต้องให้สีขาวไปอยู่ฝั่งซ้ายของสีน้ำเงินอย่างนี้นะครับ ให้สีน้ำเงินมันเฉียงอย่างนี้ อย่างนี้นะครับ เฉียงขึ้นอย่างนี้ ครับ ทีนี้ทำไงต่อครับ ดูนะครับ สีขาวอยู่ข้างล่างนะครับ สีขาวเป็นฐานอยู่แล้ว อ่า สีขาวอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อ่า สีขาวอยู่ฝั่งซ้าย สูตรครับ ครับ ซ้ายขึ้น บนขวานะครับ บนขวา ซ้ายลง อ่า ครับ ซ้ายขึ้นบนขวาซ้ายลง เห็นไหมครับสีต้องเต็มให้มันเหมือนสีตัวนี้นะครับ นะครับ สีน้ำเงินตัวนี้ ตัวนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนครับ อ่า ตัวนี้เดี๋ยวต้องเปลี่ยนครับ ตัวนี้เต็มแล้ว ชั้นที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ต้องเปลี่ยน ตัวนี้ยังต้องหาสองสีนะครับ สีแดง ตัวนี้ต้องหาสีนี้ครับ ให้เป็นสีแดงให้ได้ อย่างที่ผมบอกนะครับ สีขาวอยู่ข้างล่างนะครับ สีขาวอยู่ชั้นสาม อย่างนี้นะครับ สบายเลย จับมาอย่างนี้ครับอ่า อยู่คู่แดงพอดี เห็นไหมครับ สีขาวอยู่คู่แดง เฉียงพอดี ไม่ต้อง ไม่ต้องบิดไปไหน อ่า กรณีนี้สีขาวอยู่ด้านขวานะครับ ให้ใช้สูตรนี้นะครับ ขวาขึ้นนะครับ บนซ้าย บนซ้าย เห็นไหมครับ สีขวาขาวก็ลงมา ขวาลง สลับกันนิดเดียวเองครับ สูตรสองสูตรนี้ เห็นไหมครับสีขาวไปอยู่ด้านล่าง แถวที่หนึ่งเริ่มเต็มครับ อ่าบิดไปบิดมาก็มีสีขาวมาอยู่ชั้นที่สามให้เราอีกแล้วครับ แล้วก็ มาอยู่ที่เฉียงตรงสีน้ำเงินพอดีครับ ครับ ขาวคู่น้ำเงินมาอยู่ตรงน้ำเงินพอดีครับ สรุปสีนี้คือสีขาวอยู่ทางด้านขวาครับ ขวาก็ใช้สูตรขวาขึ้นครับ บนซ้ายนะครับ ขวาลง เต็มแล้วครับสีน้ำเงินเห็นไหมครับสีแดงเต็มแล้ว อ่าตัวนี้ยังไม่เต็มนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ สีขาวไปอยู่ชั้นหนึ่งไม่ได้อยู่ชั้นสามนะครับกรณีนี้ทำยังไงครับ กรณีนี้ ให้บิด นะครับ ให้สีขาวนะครับบิด ขึ้นไปเลยนะครับ ขวาขึ้นอย่างนี้นะครับ ดูนะครับดูใหม่ครับ อ่า ขวาขึ้นนะครับ แล้วก็บิดสองครั้งครับสองครั้งครับ นะครับบิดสองครั้งไม่ต้องสนใจครับก็บิดลงอีกทีนะครับ บิดลง กรณีนี้สีขาว ก็ยังจะอยู่ข้างบน ไม่อยู่ไม่ได้อยู่ชั้นสามนะครับชั้นสามไม่มีเลยไปอยู่ข้างบนนะครับเหลือสีขาวอันเดียว กรณีนี้เราต้องให้สีขาวตัวนี้นะครับ มาตรงกับจุดที่มันหายไปตัวนี้นะครับ มาตรงกันให้ได้นะครับ กรณีนี้ผมจะหมุนมาเลยนะครับหมุนมา นี่ครับข้างบน ให้ตรงกับ จุดสีแดงที่หายไปนี่นะครับ อ่าตรงแล้วนะครับกรณีนี้เหมือนเดิมครับขวาขึ้น หมุนสองครั้งเหมือนเดิมครับ อ่า ขวาลง เห็นไหมครับ มาอยู่ชั้นที่สามแล้ว กรณีมาอยู่ชั้นที่สามทำไงครับก็สบายเลยครับ เห็นไหมครับ อยู่ตรงข้ามกับสีอะไรครับสี ส้มนะครับ อยู่อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ต้องให้สีส้ม มาอยู่เฉียงกันอย่างนี้นะครับเฉียงกันอย่างนี้ อ่ากรณีนี้ สีขาวอยู่ฝั่งซ้ายนะครับทำไงครับ ซ้ายขึ้น หมุนขวาใช่ไหมครับ ซ้ายลง เต็มครับ สีขาว และ ชั้นที่หนึ่ง นะครับชั้นที่หนึ่งเต็ม แดงน้ำเงิน ส้ม แล้วก็ นะครับ จบตอนที่สองครับ